วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ขนมน้องหมานะคะของ Smart Heart นะคะ ซื้อมาจากร้าน ร้านหมอในราคา ยี่สิบห้า บาท มีสูตรบำรุงขนสวยแล้วก็ บำรุงเหงือกและฟันมาดูกันว่าเด็กๆจะชอบ กันไหมไปดูกันเลย เริ่มสนใจแล้วค่ะ ตอนนี้มีคนเริ่มสนใจแล้วค่ะอ่ะเลือกอันไหน เอาไหนเอาอันนี้นะเอาบิวตี้นี่นะเอาเอาขนยาวนี่เหรอ แค่ขนสั้นนะอ้วนอ่ะโอเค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 ทราบขนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะมีคนอยากกินมากแล้ว
เจ้าขนม
นี่นะคะ นั่งโอเค สั่งได้แค่ตอนมีของกินนะ โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึง ค่อยๆนะจะงับมือไว้เนี่ย อ่ะ เบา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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยนี่นวล ต้องใช้เวลาแทะนิดนึงนะเพราะมันออกจะแข็ง ไหนดูสิ งับเข้าไปแล้วครับงับ งับทุกอย่างจริงอู้แตกแล้วจ้ะ แตกแล้ว อ่ะพี่ๆชิวาว่าก็กำลังสนใจ น่าจะชอบนะคะ จะได้คนจะได้ยาวมันจะสุด อ่ะส่วนพี่ๆนะพี่ๆทั้งสองพี่ๆทั้งสองก็จะลองอีกรสหนึ่ง จะเป็นรสนี้ อ่ะใครเอาก่อนอ่ะพี่บ่าวพี่บ่าวถอยเอาก่อนอ่ะนั่ง นั่งใครนั่งให้กินก่อนโอ้ยป๊อปปี้ป๊อปปี้ได้กินก่อนค่ะไปแล้ว อ่ะ พี่บ่าวไม่บ่าวมา อ่ะนี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วไม่ใช่หนูได้แล้วไงหนูเอาไปซ่อนใช่ไหมให้พี่บ่าวก่อน งับ ไป ไปอ้อนอะไรอีกเลยเอาไปขนมไปเอาขนมไปซ่อน